สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง A Channel นะคะ ตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัล
เซ็นทรัลอีสต์วิลล์
น่ารักค่ะ วันนี้เรามาเรียนทำขนมเค้กนะคะ ชื่อว่าอะไรคะ First Love Cake นะคะ เป็น sponge cake เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะคะ มาเรียนกัน3คนมีเอ มีมิ้นแล้วก็คุณโอม
ก็ถัดไปจะเป็นน้ำเชื่อมนะคะสำหรับทา
มิ้นวันนี้ทำเค้ก เค้กอะไรจ๊ะ เป็น sponge cake ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
กำลังเอาฟองอากาศออก
ทำให้เสมอกัน มิ้นทำเสมอกันยัง โอเค แล้วก็อบ13 นาที นี่เตาอบ ไหนของคุณโอมคะ เสมอแล้วยังคะ
ก็วันนี้มาทำ First Love Cake นะคะอันนี้คุณโอบอก อันนี้ทำ sponge cake ไปแล้วกำลังอบอยู่15 นาทีป่ะ แล้วก็ตอนนี้เพิ่งทำวิปครีมเอาไปแช่ตู้เย็นแล้ว
น่ากินไหม
ยังไม่ได้เห็นเลย
ดูน่ากินไหม
เดี๋ยวรอออกมาก่อน
แต่ละโต๊ะจะทำเมนูไม่เหมือนกันเนาะ นี่นะคะบรรยากาศ รอ อบเสร็จแล้วเราก็จะพับ ให้เค้กคลายร้อนนะคะ ลิ้นหอมไหม หลังจากนั้นเราก็ทาอะไรคะคุณลูก
น้ำเชื่อมเหรอ
น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่นะคะ นี่ของโอมทำนี่ของเรา โอ้ชุ่มๆใช่ไหม จะประกอบเค้กกันแล้ว
ครีมนะคะที่อยู่ในถุงบีบนะออกมาได้เลย เอาแค่ในถุงบีบ
ในถุงบีบ นี่เราก็บีบแหมน่ารักสุดไหนดูซิ <laughs> วนตรงกลางเอาแค่ชั้นเดียวก่อน อันนั้นกี่ชั้นนั่นน่ะ <laughs> อยู่เลย มีเธอนี่แหละครีมไม่พอ
ครีมไม่พอ
เออ นี่มาเต็มมีหลอดไม่พอนั่น
ใส่ในนี้เลยวะคะ
โอ้เต็ม
ยังไม่ต้องใส่นะคะ
ไหนดูของมิ้นสิ ครีมที่เหลือ จากอันนี้ใส่อันนี้มาตกแต่งนะจะเสร็จแล้ว มันพิถีพิถันมาก <laughs> นี่ก็ใส่ใหญ่พอแล้วเดี๋ยวไว้ตกแต่งอ๋อเสร็จแล้วนะคะช่วงเวลาตกแต่งค่ะ แล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
สวย
โอ้โห
อันนี้ของมิ้นมี
ตกแต่งเองอันนี้ของมา
ยอดด้วย
ยอดด้วย นี่เราก็จะมีที่ตกแต่งกันนะคะเป็นยังไงบ้างคะ คลิปนี้ทำขนมเค้ก
สนุกดี
มีเปิด สนุกดีแล้วไง อยากกินเลย นี่คนชวนอยู่นี่คนชวนอยู่นี่ <laughs> ไหนดู อันนี้ นี่เสร็จแล้วนะคะนี่เค้กของเรา น่ากินไหม ฝากผลงานช่องด้วยนะคะ แล้วอยากจะให้ไปเที่ยวไหนกัน
อันนี้ของมิ้น
เลี้ยงมาได้เลย